เมนูผัดวุ้นเส้นนะครับ แผนกชิมอยู่โน่นนะครับ นี่ไม่รู้ผ่านหรือเปล่า ดูสีหน้านะครับ แม่ชีพรทิพย์หอระพิงนะครับ สีหน้าคือบ่เป็นตาผ่านแท้ยะนี่นะครับ เลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับ ทำภัตตาหารเลี้ยงพระนะครับ 100 กว่ารูปนะครับ สามเณรห้ารูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีประมาณ 40 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับเนี่ย เมนูภัตตาหารนะครับ เด้อนะครับ ส่วนญาติโยมที่ตามมาจังหันที่วัดจะได้ประมาณ 20% นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ และก็มีเมนูกุ้งนะครับ กุ้งจากจันทบุรีนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ คุณโยมสุวรรณานะครับ ผู้ใหญ่โปนะครับ คุณโยมวนิดา คุณโยมบานัทนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ ถวายมานะครับนี่ ผัดเส้นนะครับ วุ้นเส้นบ่นี่เหรอ นะครับ ไม่รู้หายดีหรือยังนะครับ ข้อมือนะครับนี่ ไม่หายก็ต้องหายนะครับ นี่นะครับ แม่ครัวฝีมือเอกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จำหน้าจำตาไว้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มายืมตังค์ได้นะครับ <laughs> มันคนละเรื่องกันได้เตีย ใครผ่านมาผ่านไปก็มายืมตังค์ได้นะครับเนี่ย แต่จะได้หรือไม่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> แซวกันไปกันมาอยู่นี่นะครับเนี่ย